Global Warming Bag กระเป๋าน้อยช่วยโลก ทางคณะผู้จัดทำได้เล็งเห็นถึงปัญหาภาวะโลกร้อน ซึ่งเกิดมาจากการที่เราใช้ถุงพลาสติกในชีวิตประจำวันของเรามากจนเกินไป และหากทุกคนหันมาใช้ถุงผ้าเพียงสัปดาห์ละหนึ่งวัน ก็จะสามารถช่วยลดการใช้ถุงพลาสติกได้มากกว่า หนึ่ง ล้านถุง โครงการนี้จัดเพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการเล็งเห็นถึงปัญหาของขยะพลาสติก ตระหนักและเห็นคุณค่าในการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก และนำเงินที่ได้จากการจัดทำโครงการหลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมด มอบให้กับองค์กร Greenpeace ซึ่งเป็นองค์กรที่เกี่ยวกับปัญหาภาวะโลกร้อน